ครับสวัสดีครับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาครับอาทิตย์สุดท้ายของเดือนแล้วมาของเดือนกุมภานะครับที่ช่อง7สีนะครับ ถ่ายทอดในเวลา 14:30 น.จัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกของรายการเลยครับเจ้าเงา ET นะครับพบกับเพชรลุ่งโลดนะครับจุดดีของเงา ET เนี่ยเป็นมวยประเภทว่าไม่ค่อยเป็นมวยหรอกแต่เดินสู้บู๊นะเพชรรุ่งโรจน์นี่เป็นมวยกว่านะแต่ครั้นี้หน้าเสือเนี่ยนะความทนทานเนี่ยไอ้เงา ET เนี่ยมันจะดีกว่านะครั้งที่แล้วเนี่ยต่อยไปนะอาจจะทำน้ำหนักกับการปรับร่างกายไม่ทันแต่นัดนี้ผมว่าดูทันแล้วอ่ะคู่นี้ผมเลยออกไปที่เงา ET ได้เปรียบทรงมวยนะครับการเดินกระทำเนี่ยลูกสู้ลูกบู๊เนี่ยเงา ET ดีกว่าผมออกไปที่เงา ET แคมเมรูนกับยอดชนะศึกแคเมรูนโอ้โหพลิกล็อกหักปากกาเซียนเลยวันนั้นนะครับสู้บูเดินลัดเดินมัดเดินตีนะเดินถูกทรงถูกตลาดของมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนเจ้ายอดชนะศึกประเภท หลักเหลี่ยมฝีมือนะตั้งรับจับทางเตะตั้งเตะขวางเตะคามีเข่าปะปนปนปนนะแต่ผมว่าถ้าทรหดนัดนี้นะสู้เจ้าแคเมรูนไม่ได้ฉะนั้นนัดนี้ผมกาลาบาดแคเมรูนตัวเลือกเป็นตัวที่1นะครับมา2พยัคฆ์ บูมเด็กเซียนนะ เคยใช้แล้วนัดนี้มาใช้ JP Power นะครับชกกับซีอุยสิงห์มาวินเหมาะสมกันเลยนะครับเสือเบอร์มวยการเล่นเหมาะสมกันคราวนี้เกมบนเวทีเนี่ยไอ้เจ้าสองพยัคฆ์เนี่ยประเภท เตะตั้งเตะขวางเตะคาเตะพับถูกทรงก็ช่องเจ็ดสีลักษณะมวยนะแต่จะมีเหี่ยวไม่ยุบไหมล่ะซีอุยเนี่ยเปิดเกมได้หน้าเสือดันสู้ดันบุดันนะวันนี้ถ้าซีอุยต่อยเป็นสักนิดนึงต่อยเป็นยังไงล่ะปกติเนี่ยซีอุยเป็นมวยเข่าวันนี้ถ้ามีหมัดแจมนะมีหมัดจิ้มไปมั่งมีหมัดจิ้มไปมั่งเนี่ยได้ลุ้นเลยเพราะว่าเสือพอกันนะแต่ลูกกระทำเนี่ยนะลูกกระทำมวยเดินกับมวยถอยเนี่ยผมว่าลูกกระทำมวยเดินเนี่ยมันจะได้เปรียบคู่นี้ผมเลยออกไปที่เจ้าซีอุยสิงห์มาวินนะครับ มาคู่เอกนำรายการเจ้าพันศักดิ์ววันทวีนัดนี้ซ้อมเกียรติเพชรส่วนคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะพูดถึงความเป็นมวยการเตะตั้งเตะขวางเตะคาเนี่ยไอ้เจ้าคิวทองเนี่ยเป็นกว่าแต่พันศักดิ์เนี่ยจะได้เสือได้สภาพแวดล้อมได้การกระทำได้อาวุธเนี่ยนะพันศักดิ์จะเปิดเกม ไอ้คิวทองนี่จะตั้งรับนะตั้งรับจับทางแล้วคิวทองเนี่ยเป็นมวยที่ประหยัดอาวุธพอประหยัดอาวุธแล้วราคาจะสู้ไม่ได้ราคาก็จะไหลไปที่พันศักดิ์อ่ะผมสรุปรวมๆเลยผมจึงออกพันศักดิ์นะครับมามวยวันนี้ถ้าถามว่ามวยผมชอบใครมั่งช่องเจ็ดสีนะผมการระบาดไปที่แคมเมรูนวัดดวงไปที่ซีอุยนี่คือมวยรักมวยชอบของแดงขาวทรายนะครับที่ช่องเจ็ดสีครับผม